โอ้โห เห็นห้องเครื่องไหมฮะ อย่างนี้ 5,900 นะครับผมข้างหลังผมเป็นเชฟ 2.5 LT นะฮะปี 2018 นะครับผมเดินท่ออินเตอร์ใหม่นะครับ ใส่กรองเปลือยมานะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ GTR กดเรียบร้อยนะครับผมมาแบบนี้เลยนะฮะรถคันนี้ก็มีท่อมาหนึ่งใบนะฮะเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะอ่ะนี่ล้อ CD 28ครับผมภายในเป็นไงดูนะฮะสวยๆเลยครับ เลขไมล์เพียงแค่ 36,000 กิโลเมตร หน้าจอสัมผัสนะครับเกียร์6 speed นะครับเอาฟังเสียงท่อเลยไม่ต้องว่าร้ายนะฮะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> นะนี่เบาะหลังสวยๆไปเลยนะ liner ตัดขอบกระบะเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวเป็นรอยแต่น้ำเข้าแน่นอน นะครับรอบคันประมาณนี้ครับใครสนใจคันนี้ก็สอบถามจ่าเข้มได้เลยครับผมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับโทรหรือ add ไลน์ก็ได้จ่าเข้มจัดให้รับแน่นอนแจ๋ว